มาชาวบ้านเอาของมาขายนะคะนาระนานราพัดไกค is number one สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีกันนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาแถวแถวบ้านนะคะมาไม่ไกลเดี๋ยวเรามาซื้อแตงโมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนผลไม้กันก่อนนะคะทุกคนดอกไม้สวยเวยไหมครับสวยไหมครับดอกไม้ไหนพูดี่ดอกไม้ลูก น้องชอบไหมลูกไปตามบาบาไปไมดอะเหม,ะม,ม็นหอมไหมไปใช่ของบีรของบีเหรอลูกใช่ไปเดินไปเร็วมีอะไรลมไท้ี่โงกม เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยเสียดายจังมันแตกอือวนอืงแล้ว no no pips this ones แม่ชอบแตงโมไหมคะแตงโมโยนแตงโมอ่าบีกินอยู่เหรอลูกใช่ใช่ครับเซลูกบีทักไอ้ดูมัสไอ้ดูมัสที่บูรนดา Haneyle mi veriyor, kilo ile Nasıl alıyorlar? Nasıl Orada oluyor? Orada kilo alıyoruz. Kilolar, ile tamam. artık Kilo tabii, kilo sıkıyor. Haydi bakalım. Bıçak var mı sen? He? Yedin mi sen? Yok, bıçak yok. <laughs> bak hemen çatladı gördün tamam. mü? Bak çatladı, aynen. Tabi, Suriye. Suriye. Bayağı. Suriye ne bunlar? Ha. Suriye. Hüseyin abi. Oo, al bakalım. Mert al bakalım. Oo, ye bakalım bir. Hah, tamam. Sen dalaş. Teşekkür ederim. bak test. Hihi. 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 Ne? Ne Hihi. Ne?

Uh, outside is nearly 41 degrees so hot you can see how hard they work

restu <laughs> <I gülüyor> kon. Now time for shower. Uy. Uy, Ben de size Tayland öğreteceğim. Taylandca eee, Sawadee khap. Sawadee khap. Sawadee khap. demek Sawadee mai. Amulsa e ne demek? Sabaydi mai. Sabaydi. Sabaydi. Sabaydi mai, sabaydi. Ha. Ha, nasılsın? Nasılsın? Ee, ya kolay sabaydi may. Acı Fiyette. yemek acı acı olmazsa hmm. yemek tadı olmaz. Evet. Öyle için şey, masar her mençen. Masar. He. <laughs> tamam masar her mençen. Yani yemez. <laughs>

Tut kon, tut kon, may aroy. bir şey kalmadı. Ha tamam? Ha. Saydan. Hadi aroy, aroy. makmak. aroy makmak demek. makmak. Ha. demek güzel. çok güzel. Makmak <laughs> <laughs> demek çok

ขนไปขายที่อิสตันบูลนะคะเลยเองมาส่เงนมาสอ่ะไม่อเอาลกันทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่มูราเพราะว่าบ้าพาเราเลยมานะคะพอซื้อเออแตงโมเสร็จพ่อป้าก็พาเรามาซื้อของที่มูรานะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านกันไปบ้างนะคะไปดูกันค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านเครื่องเทศนะคะเราจะมาซื้อเครื่องเทศพะโลเพราะว่าเครื่องเทศพะโลที่บ้านหมดค่ะวพานเบียสเบียสเบียสกระป๋องานเบียสอ๋อแล้วเดี๋ยวก็ได้จุนัน Aniye. Aniye. bu Aniye. mi? Aniye. Aniye. o Aniye. karışık Aniye. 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 ฮเลี่อ่ะพี่วอขออตัวราอยสินเองันนเกสสะวันนี้ไม่ใช่วันตลาดนัดนะคะแต่ว่าก็มีชาวบ้านเอาของมาขายนะคะก็จะขายมันเหมือนกันหมด อันเจียวอับิบอมาดจบานเกเอยค่ะได้ดอกกระหล่ำดีใจมากแล้วก็ได้กระหล่ำมันหายากนะคะทุกคนหน้าร้อนเน่ยอันนี้มาจากแบบที่ราบตูนะคะนี่แล้วก็มีหอมขาวหอมแดง Süper. En büyük. Bak, yukarıda ha, ha. o da yanında var Bak. bak. Ha. ha. Güzel Bir kilo bolila. Bolila, one kilo. That one throw like a. Throw สนี่ค่ะมามาพักกินข้าวคิดอะไรไม่ออกบอกเบอร์เกอร์คิงของโปรดแม้จะกินหมดแล้วว่าหมามิยังกินไม่หมดเลยอ่ะชอบไหมครับชอบครับนัมเบอร์วันนะ เรื่องของกินที่ชอบนี่ไม่ต้องขอให้มัมมีต้อนเลยกินเองตลอดใช่ไหมลูกมองกินเองได้เนาะเก่งไหมไม่ไม่มอะม,มาเก,ก็ก็อบอกเขาได้ถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็เอามาให้ปุกกรยานะคะอุยอรลัง ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กลับกันมาถึงบ้านแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะก็ต้องมาทำอาหารเย็นเช่นเดิมวันนี้นะคะคุณมาดูที่สวนแล้วมาละของเราก็ควรคิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะมันค่อนข้างจะตึงแล้วแบบ คือไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมันได้หรือ,อยังนะคะจะด,ดูทางด้านนู้นนี่ค่ะทุกคนกระดาษอันนี้เพราะว่ามันอันนี้เพราะว่ามันน่าจะได้แล้วเพราะว่าลูกมันค่อนข้างใจใหญ่แล้วนะคะแล้วมันก็ตึงแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บลูกนี้ไปผัดไข่นะคะนี่ค่ะ มาหอนะคะคนห่อทุกลูกก็เลยปีนี้น่าจะได้กินเยอะเหมือนกัน ะะลูกกำลังพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เอาเนื้อมาผัดพริกแล้วก็ใส่มะเขือนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พริกกับกระเทียมที่เราทำ กะเขือเปาะได้ราคาค่าต่อไปก็เป็นการทำมาละพัดไข่นะคะ ค่ะค่ะนี่ก็คือหน้าตาอาหารนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันค่ะโอเคอ่ะโอเคใส่เองโอเค Come I want a taste อร่อยมากพี่ส่วนนี้ take away mm. too much มาละอร่อยมากอะไรมา What kind of food is this คูเดรน่าเหรอ มร๊ะผัดไข่มระผัดไข่ไอคนทีสต์มระผัดไข่มระผัดไข่องกินกับเนื้อกินทั้งแลไม่รู้บอร่อยมากนระนระผัดไข่ is อ u m b e r อ t n o t s งเมะมาป๋อ่วช่่ใช่ใช่ s e อใช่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  i s ่ใช่ s ช่ใช่ใช่อ่ใช่ช่ใช่่ใช่ใชใช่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 เน่้อ่ใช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 อใช่ใ แม่ปัดมะก็อร่อยออยมาก้ทใจอะไรให้มาดคม่ให้เราไม่ับให้ไหมลับให้ไหมทำให้อะไรอ่ะทำให้อะไรหรอเธอคือชิมก็ให้ลองกินอันนี้สิคะ่ออทำไมเข้มไหมจะต้องข้มจะต้องกินกินกับเออเออกินด้วยกันอร่อย มันหอมนิดนึงมันเป็นแบบเหมือนเมดิซีนนี่ะ mm. Yes what is this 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 uh, is chicken <one. S 1> omelette <laughs> chicken omelette chicken omelette I taste chicken omelette the chicken omelette mm. อืม chicken omelette อ่ะ omelette ไดงมันเป็นไข่ดีกว่า New Eat First Time น nah. ะ จิตร you know, ี่น hmm. ะ่อืมีมากฮัมผมก a i n ไรอเ t อร์ยฟี่เอไม่ขมนะคะพี่อมบอกว่าขมนิดเดียวแต่กินได้นะคะกินได้ใช่ไหมลูกกินต้กกับเนงกินกับเนื้อกับไข่กินมอยากินแจเบ เกี่ยวอะไรกับมือลูกือไม่กินนะเจบมือมากมาเด็ดบ้านมาเจ็บมือใช่กินไม่ได้แล้วไม่ได้อ้าปากกว้างเนยเออม่ออกเฟิเจ็บมืออ่ะมันโดนอะไรเนี้ยนันโดนกับโดนยน่สลบไม่รู้ะ ชิ้วบ้านอาด l วเราไปเป็นชิวเดนไปทำไมไปทำไมอะไปไหนกินข้าวก่อนอะอ่ะกอากินข้าวก่อนเร็วๆกินข้าวอะไออไม่ได้กินก่อนอ่ะอืมเจ๋งมากอันโยนเบียรออ,อันก็โยนเบียร์แที่บียตายแล้วอะมอยู่ข้างในที่ชายเบียร์อยู่ในทรายเหรอใช่มันไม่ใช่หรอกมันเป็นมันเป็นหอยบ้าดก็ะเซ บีมันตัดไม่ได้อะแต่อันนี้ก็บกาดะต่หายแล้วจะหายอ๋อใช่อันนี้บีบาดบาดเกิดหายแล้วแสบแล้วถ้าทุกคนก็ถ,ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ<ม>ก็ขอให้กดไลค์ให้บ้านไร่ตุรกีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามพวกเรานะคะ<ม>ก็แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจคลิปสนุกๆของพวกเรานะคะสโลวนี้พวกเราขอลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคน take care yourself see you next video <Be safe. S 2> bye bye be safe